4 ทุ่มครึ่งในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูลครับเป็นเวอร์ชั่นของรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับแตกต่างกันฟ้ากับเหวแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับ ลิเวอร์พูลครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังนี่ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มแรงมากเพราะว่า 9 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งไป 8 นัดเสมอไป 1 ไม่แพ้คู่แข่งเลยแม้แต่เกมเดียวครับฟอร์มการเล่นโหดมากๆครับแม้กระทั่งเกมนัดล่าสุดครับเกมนัดที่เจอสปาร์ตาปรากครับแป๊บเดียวครับ14 นาทีในเกมนั้นครับยิงสปาร์ตาปรากไป 4 เม็ดนะครับ2เกมครับผ่านเข้าสู่ยูโรป้านะครับด้วยการชนะคู่แข่งไป 11 ประตูต่อ 2 โหดจริงๆครับย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกมเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าแล้วก็เกมนั้นนะครับครึ่งหลัง press ใส่ทีมอย่างแมนซิตี้นะครับชนิดที่ว่าทีมที่แกะ pressing เก่งที่สุดบนโลกใบนี้อย่างแมนซิตี้นะครับก็แทบจะไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเมื่อเจอการ pressing หนักๆของลิเวอร์พูลครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเล่นกันช่วยกันเล่นได้เป็นอย่างดีนะครับข้ามมาดูที่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันบ้างครับเกมนัดล่าสุดครับที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับชนะด้วยการยิงจุดโทษครับ2ประตูจากจุดโทษแต่รูปเกมทั้ง 90 นาทีครับแทบจะไม่มีอะไรเลยครับการเข้าทำสวยๆแทบจะไม่มีนะครับโอ้โหถือว่า เป็นงานที่ยากลำบากจริงๆในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้ข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะได้นักเตะอย่างรัสมุสฮอยลุนกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนี่ก็ถือเป็นจุดที่ยังพอมีความหวังอยู่บ้างกับการได้ฮอยลุนกลับมาครับถ้าไม่มีฮอยลุนนะครับก็ปิดประตูชนะไปได้เลยครับวันนี้ครับกองหน้าของแมนยูจะนำทัพโดยรัสมุสฮอยลุนนะครับมีกานาโชครับด้านขวาซ้ายเป็นแรดฟอร์ดตัวปั้นเกมเป็นบรูโน่เหมือนเดิมครับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางครับ ต้องมาตามลุ้นกันหนักๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้สมาคมฟุตบอลบราซิลครับออกมาประกาศว่าคาเซมิโร่ถอนตัวจากการติดทีมชาติบราซิลคนนี้นะครับ แต่ผมเข้ามาเช็คดูนะครับใน สื่อของอังกฤษครับก็ยังไม่ได้มีการรายงานบอกนะครับว่าคาเซมิโร่บาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดสมมติลองนึกภาพดูสมาคมฟุตบอลบราซิลออกมาประกาศแบบนี้แล้วเกิดคืนนี้ครับไอคาเซมิโร่ลงเล่นนะครับ มันจะโดนด่าไหมก็คงจะต้องโดนประณามครับถูกไหมล่ะนั่นหมายความว่ากระแสออกมาแบบนี้ครับมันก็มีโอกาสสูงมากที่เกมนี้อาจจะไม่มีคาเซมิโร่และถ้าไม่มีคาเซมิโร่แล้วล่ะก็โอ้โหครับเจ้าพ่อคุณลุนช่อง แดนกลางนะครับต่อให้มีคาเซมิโร่ก็หนักนะครับเพราะต้องดวลกับโซบอสไลแม็กอลิสเตอร์นะครับรวมไปถึงเอนโดที่กำลัง top form แบบนี้ ยิ่งไม่มีคาเซอีกสักคนหนึ่งโอ้ตายครับตายแน่ๆครับแดนกลางของแมนยูนะครับส่วน คนอื่นๆครับวันนี้อย่างแฮร์รี่แม็กควายก็น่าจะผ่านความฟิตน่าจะลงเล่นร่วมกับทางวารานได้แบ็กซ้ายลินเดเลฟครับแบ็กขวาดาโลผู้รักษาประตูเป็นอังเดรโอนาน่านะครับ นี่ก็จะเป็นชุดหลักของแมนยูในค่ำคืนวันนี้แหละครับส่วนลิเวอร์พูลครับ วันนี้ก็จัดเต็มครับหลุยดีอาร์สครับ ดาวินนูนเยสครับ มีโมซาร่าครับ โอ้โห เคาะสนิมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมยิงแมนยูในวันนี้นะครับ แดนกลางครับ แม็กอลิสเตอร์ เอนโด โซบอสไลเกมรับก็จะมีแอนดรูโรเบอร์สัน โจโกเมส เฟอร์กิลฟานไดคอนเนอร์แบรดลีย์ ผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์ครับ จัดเต็มนะครับ ก็วัดฟอร์มกันณชั่วโมงนี้ครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็แทบจะไม่มีอะไรที่แมนยูสู้กับลิเวอร์พูลได้เลยนะครับยากมากครับ ถ้าเกิดวิเคราะห์กันกับฟอร์มณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าภายใน 90 นาที ผมเชื่อว่า ลิเวอร์พูลจะสามารถชนะแมนยูได้ในวันนี้ก็ต้องยอมรับนะ และวันนี้ยิ่งถ้าไม่มีคาเซมิโร่อีกผมเชื่อว่า ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับสำหรับแมนยู เอาง่ายๆว่าวันนี้ครับทางเดียวนะครับ มีแค่ทางเดียวจริงๆครับที่แมนยูจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ครับ คือใจคุณต้องสู้ครับ ใจคุณต้องสู้ ถ้าเกิดใจคุณสู้ คุณก็จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จะสามารถสร้างเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเกิดขึ้นได้ใจคุณต้องสู้ แต่คำว่าใจสู้ในที่นี้ของผมครับ ไม่ใช่ใจสู้แบบว่าเฮ้ยไปเปิดหน้าแรกกับลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็คงจะลำบาก คงอาจจะโดนแบบ 7-0 เหมือนกับที่ฤดูกาลที่แล้วได้นะครับ มันต้องเล่นแบบวิธีเหมือนคล้ายๆกองโจรนะครับ คือตั้งรับแล้วให้ดี แล้วก็ต้องรอสวนกลับ มีโอกาสอาจจะเป็นแค่ 2-3 ครั้งในเกม แต่ 2-3 ครั้งนั้น มึงต้องคม กองหน้าหลุดเข้าไปครับมึงเห็นเพื่อนว่างมึงต้องจ่ายนะแรดฟอร์ด กานาโชเห็นเพื่อนว่างมึงต้องจ่ายนะ คอยลุ้นวิ่งทำทางดีๆ มันก็พอจะมีโอกาสน็อกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหมือนที่ผ่านมาครับ พอบอลไปถึงที่กองหน้า แล้วมึงก็ไป2จิต2ใจ ตอนยิงประตู จังหวะนี้มึงเลือกที่ควรจะส่งดีกว่า มึงกลับไปยิง ถ้าตัดสินใจไม่ดีแบบนี้ในพื้นที่สุดท้ายก็คงจะลำบากในเกมนัดนี้นะครับ ก็ เหมือนมวยครับ คุณตั้งการ์ดอย่างเดียวแล้วคุณไม่ออกหมัดสวนเลยครับ คุณก็รอโดนน็อกนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณตั้งการ์ดดีๆ หาช่องดีๆ แล้วก็คุณก็มีช่องดีๆ คุณอัปเปอร์คัต คุณฮุก คุณก็สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ แมนยูต้องแบบนี้ครับ วันนี้ไม่ขออะไรมากครับ ผลการแข่งขันช่างมันครับ ผลการแข่งขันช่างมัน แต่ขอให้เล่นแบบสนุกสนุกได้ไหม ขอให้แบบใจสู้ๆหน่อย ไม่ใช่ว่าโดนยิง1ลูก2ลูกแล้วยอมแล้ว ไม่ได้ครับ2ลูก3ลูกคุณก็ต้องสู้ สู้ถึงที่สุดครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่ขออะไรมาก ขอแค่ใจสู้ๆหน่อยครับ มันก็อาจจะสามารถสร้างสิ่งที่ เป็นปาฏิหาริย์ให้มันเกิดขึ้นได้ ต้องสู้นะครับ แต่ถ้าไม่สู้ก็วันนี้เตรียมตัวโดนเลยครับ3ลูก4ลูกก็ต้องมีให้เห็นนะครับ นี่นะครับคือสิ่งที่อยากจะขอจากเทนฮากและก็ลูกทีมในวันนี้ มึงสู้หน่อยเว้ย นะครับ ประมาณนี้ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเกมแดงเดือดในวันนี้นะครับ คิดว่าวันนี้แมนยูจะมีโอกาสสร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเกมนัดนี้ได้หรือเปล่านะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับและอยากจะหารถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งไว้ขับนะครับแนะนำดีลนี้เลยครับ Suzuki Super Platinum Deal ครับขั้นกว่าของความคุ้มค่าครับกับส่วนลดนะครับราคารวมสูงสุดกว่า 150,000 บาทครับ Suzuki XL7 นะครับราคาเริ่มต้นเหลือเพียงแค่ 734,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ Suzuki Ciaz นะครับลดราคาเหลือเพียงแค่ 378,000 บาทครับพร้อมขับฟรีไปเลย 90 วันครับรับดีลสุดคุ้มแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 7 เมษายนนี้เท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ